ค่ะ วันนี้ครูทิพย์จะมาสอนเรื่องการแยกสารผสมค่ะ การแยกสารผสมมีหลายวิธี เช่น หนึ่ง การหยิบออก เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งผสมกับของแข็งที่มีขนาดและมีลักษณะแตกต่างกันชัดเจน วิธีการแยกสารด้วยการหยิบออกอย่างเช่น การใช้มือหยิบออก เขี่ยออก หรือใช้อุปกรณ์อื่นๆช่วยหยิบออกค่ะ ตัวอย่างการแยกสารด้วยการหยิบออกนะคะ อย่างเช่น การแยกกรวดออกจากเมล็ดข้าวสาร สอง ค่ะ การร่อน เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งที่มีขนาดแตกต่างกัน ผสมกันอยู่ให้ออกจากกัน โดยของแข็งมีขนาดเล็ก และไม่สามารถใช้มือหยิบออกได้ วิธีการแยกสารด้วยการร่อน คือ ใส่สารผสมลงในอุปกรณ์ที่มีรูพุน อย่างเช่น ตะแกรง กระชอน แล้วใส่อุปกรณ์ที่มีสารผสมอยู่ จะทำให้สารที่มีอนุภาคขนาดใหญ่กว่ารูของอุปกรณ์ค้างอยู่บนตะแกรง และสารที่มีอนุภาคขนาดเล็กกว่ารูของอุปกรณ์รอดผ่านรูแยกออกมาได้ ตัวอย่างการแยกสารด้วยการร่อน การร่อนเมล็ดข้าวเปลือก การร่อนแป้งเพื่อใช้ทำขนมค่ะ วิธีต่อไปวิธีที่สาม การระเหิด เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งที่ระเหิดได้ ผสมกับของแข็งที่ระเหิดไม่ได้ วิธีการแยกสารด้วยการระเหิดคือ ให้ความร้อนกับสารผสม จะทำให้สารที่ระเหิดได้เปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นไอ โดยไม่ผ่านสถานะของเหลว ทำให้แยกสารออกจากสารผสมนั้นได้ ตัวอย่างการแยกสารด้วยการระเหิดค่ะ การแยกเกล็ดไอโอดีนออกจากทราย โดยให้ความร้อนกับสารผสม วิธีที่สี่ การใช้แม่เหล็กดึงดูด เป็นวิธีการแยกสารผสมที่อยู่ในส่วนประกอบหนึ่งของสารผสม มีคุณสมบัติในการถูกแม่เหล็กดึงดูดได้ เรียกว่าสารแม่เหล็ก วิธีการแยกสารด้วยการใช้แม่เหล็กดึงดูด คือ วางแม่เหล็กให้สัมผัสกับสารผสม แล้วยกแม่เหล็กขึ้น จะทำให้สารที่มีสมบัติในการถูกแม่เหล็กดึงดูดได้ ถูกแม่เหล็กดูดแยกออกจากสารที่ไม่มีสมบัติในการถูกแม่เหล็กดึงดูด ตัวอย่างการแยกสารโดยการใช้แม่เหล็กดึงดูด แม่เหล็กดึงดูดเหล็กออกจากกองขยะ วิธีที่ห้า การรินออก เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งผสมอยู่กับของเหลว โดยของแข็งจะไม่ละลายในของเหลวนั้น วิธีการแยกสารด้วยการรินออกคือ ค่อยๆรินสารที่ส่วนที่เป็นของเหลวให้แยกออกจากส่วนที่เป็นของแข็ง ตัวอย่างการแยกสารด้วยการรินออกนะคะ รินน้ำซาวข้าวเพื่อแยกน้ำออกจากเมล็ดข้าว หรือ การรินน้ำล้างมะเขือเทศเพื่อแยกน้ำออกจากมะเขือเทศค่ะ วิธีที่หก การตกตะกอน เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งแขวนลอยอยู่ในของเหลว โดยสารผสมนั้นจะมีลักษณะขุ่น วิธีการแยกสารด้วยการตกตะกอนคือ ตั้งสารผสมทิ้งไว้ให้เกิดการตกตะกอน หรือใช้สารส้มเป็นตัวกลางเพื่อช่วยให้เกิดการตกตะกอนได้เร็วขึ้น โดยการแกว่งสารส้มในสารผสม แล้วตั้งสารผสมทิ้งไว้ให้เกิดการตกตะกอน ตัวอย่างการแยกสารด้วยการตกตะกอนค่ะ ขั้นตอนหนึ่งของการบำบัดน้ำเสีย โดยทำให้เกิดการตกตะกอน วิธีที่เจ็ด การกรอง เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งผสมอยู่กับของเหลว หรือใช้แยกสารแขวนลอยออกจากน้ำ วิธีการแยกสารด้วยการกรองคือ เทสารผสมผ่านอุปกรณ์ที่มีรูพรุน เช่น ผ้าขาวบาง กระดาษกรอง สำลี กระชอน จะทำให้อนุภาคของแข็งที่มีขนาดใหญ่กว่ารูพรุน ลอดผ่านรูพรุนไม่ได้ ส่วนน้ำหรือสารที่ละลายน้ำได้จะลอดผ่านรูพรุน ตัวอย่างการแยกสารด้วยการกรองค่ะ กรองกากกาแฟออกจากน้ำ หรือกรองกากมะพร้าวออกจากน้ำค่ะ แปด การระเหยแห้ง เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งละลายอยู่ในของเหลว อย่างผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกันเรียกว่าสารละลาย วิธีการแยกสารด้วยการระเหยแห้ง คือ การให้ความร้อนแก่สารผสม สารที่มีอยู่ในสถานะของเหลว เกิดการระเหยไปจนหมด เหลือสารที่อยู่ในสถานะของแข็งในภาชนะเท่านั้น การแยกสารด้วยการระเหยแห้ง การทำนาเกลือสมุทร หรือการทำเกลือสินเธาว์แบบดั้งเดิม สรุปนะคะ นักเรียนสามารถแยกสารผสมในชีวิตประจำวันได้หรือไม่อย่างไร ได้ อย่างเช่น ใช้วิธีการหยิบออกโดยการแยกกรวดออกจากเมล็ดข้าวสาร หรือจะใช้การกรอง แยกกากมะพร้าวออกจากน้ำกะทิ หรือจะใช้การรินออก โดยการแยกน้ำซาวข้าวออกจากข้าวสาร ต่อไปนะคะ ไปดูที่ใบงานที่สาม เรื่อง แยกของแข็งกับของเหลวในสารเนื้อผสมออกจากกันได้อย่างไร ให้นักเรียนดูภาพและตอบคำถามต่อไปนี้ ครูมีวิธีการแยกสารมาให้ สาม วิธี คือ การตกตะกอน การรินออก และการกรองค่ะ ในภาพจะมีอยู่ด้วยกัน สาม ภาพ ภาพที่หนึ่ง น้ำโคลน ภาพที่สอง น้ำซาวข้าวกับเมล็ดข้าว และภาพที่สาม กากมะพร้าวกับน้ำกะทิค่ะ คำถามค่ะ ครูมีตัวอย่างคำถามแรกมาให้ ถามว่าภาพที่หนึ่ง น้ำโคลนใช้วิธีการแยกของแข็งกับของเหลว ในสารเนื้อผสมออกจากกันได้อย่างไร นั่นก็คือตอบว่าการตกตะกอนนะคะ ส่วนข้อที่สองและข้อที่สามให้นักเรียนลองฝึกทำเองนะคะ ต่อไปค่ะ ให้นักเรียนศึกษาข้อมูลจากใบความรู้และตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ครูมีกิจกรรมให้ สาม กิจกรรม และมีตัวอย่างให้ หนึ่ง กิจกรรมค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ หนึ่ง แยกสารผสมด้วยการทำให้ตกตะกอน วิธีการแยกสารเราจะใช้วิธีการตกตะกอนนั่นเองค่ะ ลักษณะของสารที่แยกได้ ลักษณะของสารผสมที่ได้นะคะ ก็จะเป็นของเหลวใสขึ้น มีตะกอนหรือของแข็งสีดำและสีน้ำตาลอยู่ที่ก้นภาชนะค่ะ ส่วนกิจกรรมที่สองและกิจกรรมที่สาม ให้นักเรียนลองทำดูนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าต้องการทำน้ำโคลนให้ใสขึ้น แต่ไม่มีสารส้มและกระดาษกรอง นักเรียนจะใช้วัสดุใดแทน และมีวิธีการอย่างไรในการทำน้ำโคลนให้ใสขึ้น เลือกอุปกรณ์ได้มากกว่าหนึ่งชนิดนะคะ ครูมีอุปกรณ์ให้สามชนิดค่ะ หนึ่ง สำลี สอง กรวยกรองน้ำ และ สาม กระชอนตาถี่ค่ะ ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ครูเลือกใช้สำลีและกรวยกรองค่ะ โดยจะวางสำลีบริเวณรูของกรวยกรองน้ำ และนำไปวางไว้บนภาชนะปากแคบที่วางกรวยกรองน้ำได้พอดี จากนั้นจะค่อยๆเทน้ำโคลนลงในกรวยค่ะ น้ำจะค่อยๆซึมผ่านสำลีและไหลลงสู่ภาชนะปากแคบที่อยู่ด้านบน ส่วนเศษดินและโคลนจะติดอยู่บนสำลีในกรวยกรองน้ำ ทำให้น้ำที่ไหลลงสู่ภาชนะด้านล่างใสขึ้นค่ะ ส่วนข้อที่สองและข้อที่สาม นักเรียนลองฝึกฝนทำเองนะคะ ไม่ยากเลยค่ะ อย่าลืมทำแบบฝึกหัดให้ครบทุกข้อนะคะ และสุดท้ายอย่าลืมอ่านหนังสือทบทวนด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูทิพย์ไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บาย